ประวัติผู้ก่อตั้ง kfc ผู้พันเอกซานเดร เดวิด แซนเดอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อผู้พันแซนเดอร์ เป็นผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอดเคนทักกี้อันเลื่องชื่อ และเจ้าของสูตรไก่ทอดดังกล่าว เขายังเป็นพ่อครัวมือเอกแห่งยุคเดิม เขาประกอบอาชีพหลายอย่างและล้มเหลวเสมอ แต่บั้นปลายชีวิตเขาเป็นมหาเศรษฐีไก่ทอด คำว่าพันเอกมาจากเฉลิมเกียรติยศสูงสุดของรัฐเคนทักกี้ คือ เคนทักกี้ คอลเนอล ลักษณะของสินค้ามีดังนี้ 1. ไก่ทอด เบอร์เกอร์ และเป๊ปซี่ที่มาเป็นผู้ร่วม และนอกจากนี้ยังมีไอศกรีม ทาร์ตไข่ สลัดทูน่า หรือเครื่องเคียงอื่น ๆ ประชากรและความสนใจ การแข่งขันในตลาดสูงขึ้นเนื่องจากมีทั้งผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ทยอยเข้ามาทำธุรกิจไก่ทอดอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ว่า kfc ยังเป็นผู้นำส่วนแบ่ง 65% แต่ก็ยังไม่หยุดพัฒนาแบรนด์ ด้วยการเพิ่มเมนูและโปรโมชั่นใหม่ทุกเทศกาลสำคัญ รวมถึงเร่งพัฒนาช่องทางการขายใหม่ๆ โดยเฉพาะการขายช่องทางดิจิทัลที่มีทั้งอีคอมเมิร์ซ โมบายแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็ว การดำเนินธุรกิจในปี 2562 kfc มุ่งขยายร้าน kfc มากขึ้น โดยแบ่งร้านรูปแบบปกติและร้านไดรฟ์ทรู โดยจะเน้นการขยายสาขาไปในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดในทำเลที่มีศักยภาพในเรื่องประชากร และเป็นย่านที่มีกำลังซื้อ โดยจะชูเรื่องความสะดวกและบริการอย่างรวด ยอดขายในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในอดีตมียอดขายน้อยมาก อยู่ที่ 409 ดอลลาร์ จนถึงปัจจุบันมียอดขาย 7,000 ดอลลาร์ คู่แข่งของ kfc 1. เชสเตอร์ 2. แมคโดนัลด์ 3. บอนชอนชิคเก้น 4. เท็กซัส สวอช 1. จุดแข็ง เป็นแบรนด์ระดับโลกที่เป็นอันดับสองของด้านอุตสาหกรรมอาหารจานด่วน 2. สูตรไก่เป็นสูตรดั้งเดิม ความลับทางการค้า และเป็นแหล่งเปรียบเทียบของคู่แข่งทางบริษัท 3. ตำแหน่งที่แข็งแกร่งในตลาดเกิดใหม่ขึ้นในจีน kfc ซึ่งได้รับครึ่งหนึ่งของรายได้ 2. จุดอ่อน ซัพพลายเออร์ไม่น่าไว้วางใจ 2. การประชาสัมพันธ์เชิงลบ kfc ได้รับการวิจารณ์จาก PETA มากกว่าไก่ที่ได้รับการเลี้ยงดู 3. เป็นอาหารปลอดสาร เมนู kfc ประกอบด้วยอาหารและเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ เกลือและไขมันสูง 4. การหมุนเวียนของพนักงานสูง โอกาส ความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่มีคุณภาพดี การจัดส่งอาหารภายในบ้าน kfc สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ และนำสินค้าใหม่ให้กับลูกค้าอยู่ตลอด อุปสรรค ตลาดอาหารจานด่วนที่อิ่มตัวในประเทศที่พัฒนาแล้ว แนวโน้มในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเนื่องจากรัฐบาลและองค์กรต่างๆ พยายามที่จะต่อสู้กับโรคอ้วน ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในท้องถิ่นที่มีความผันผวนของสกิลเงิน kfc ได้รับรายได้ส่วนหนึ่งจากการดำเนินงานในต่างประเทศ คดี kfc kfc ได้ถูกฟ้องหลายครั้งและมีการหายตัวไปไม่นานมาก Product Life Cycle Home Delivery ช่องทางการขายทางตลาด Home Delivery หรือการส่งถึงบ้านยังเป็นตลาดที่เล็ก แต่อัตราการเติบโตของตลาดนี้มีสูงมาก ช่องทางการตลาดให้บริการถึงการส่งถึงบ้านจัดว่ามีความสำคัญอยู่ไม่น้อย ทั้งช่องทางนี้การขายโดยให้บริการถึงบ้านนั้น แม้ว่าจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายเมื่อเทียบกับมูลค่าตามตลาดรวมแต่ช่องทางนี้นับว่าเข้ากับยุคสมัยได้ดี Home Packing kfc kfc เปิดโฮมเพจของตัวอย่างเต็มรูปแบบด้วยรูปลักษณ์และเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัยที่มีกราฟิกทั้งสดใส และภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว โดยสามารถเลือกรับข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่งสามารถเปิดเข้าไปได้ที่ www.kfc ทั้งนี้การบริการจัดส่งถึงบ้านโดยสั่งอาหารผ่านอินเทอร์เน็ตจะมีกลุ่มลูกค้าขนาดเล็กจำกัดผู้เล่นอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ทำการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขาย มีการประชาสัมพันธ์ตามสื่อโทรทัศน์ตามร้าน kfc และเว็บเพจในอินเทอร์เน็ต เพื่อเข้าถึงลูกค้าอย่างทั่วถึงและมีการจัดทำโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลา Micro Environment เป็นระดับเศรษฐกิจระดับจุลภาค ซึ่งมีมูลค่าตลาดรวมของไก่ทอดและเบอร์เกอร์ รวมเป็น 31,000 ล้านบาท โดยไก่ทอดได้ครองอันดับอยู่ที่ 17,000 และเบอร์เกอร์อยู่ที่ 5,800 ล้านบาท กลุ่มลูกค้า kfc เป็นอาหารจานด่วนที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงอย่างมากสำหรับคนที่ชอบทานไก่ทอดรสเผ็ด kfc ย่อมาจาก Kentucky Fried Chicken อยู่ในไทยมานานกว่า 36 ปี ปัจจุบันมี 826 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่มีสาขาเยอะมากที่สุดในประเทศไทย กลไกที่เขาถือใช้คือการแบ่งกลุ่มลูกค้าตามความชอบให้ความสำคัญกับรสนิยมและความชอบของลูกค้า เพราะนั่นคือลูกค้า kfc มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คุณสมบัติของสินค้า <coughs> ทางด้าน kfc จะรักษาคุณสมบัติของสินค้า ด้านมาตรฐานของรสชาติในแบบ kfc เอาไว้ ถ้าใครเคยลิ้มลอง <coughs> kfc ในต่างประเทศจะทราบข้อนี้ดี เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีความใส่ใจด้านผู้บริโภค จุดยืนในการตลาด kfc มีจุดยืนในการตลาดที่ดีและมีคุณภาพราคาพอประมาณ Market Size เป็นขนาดตลาด kfc มีขนาดตลาดและแหล่งกำไรของบริษัทถึง 48% หรืออีกช่องทางหนึ่งคือที่สืบค้นมา 53% ซึ่งเป็นรายใหญ่ที่สุดของไก่ทอด ช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางออฟไลน์เป็นช่องทางการขายหน้าร้านและการติดโปสเตอร์ ช่องทางออนไลน์ เป็นช่องทางผ่านสื่อโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE Instagram และช่องทางอื่นๆ ที่สามารถผ่านการโฆษณาได้ แผนงบการเงินเพื่อสนับสนุนนักลงทุน ตลาดฟาสต์ฟู้ดในเมืองไทยหรือชื่อหนึ่งว่า QSR ซึ่งย่อมาจาก Quick Service Restaurant ที่มีมูลค่าตลาดราวๆ 35,900 ล้านบาท โดยแบ่งอาหารเป็น 3 ประเภทคือ ไก่ทอด มูลค่า 18,700 ล้านบาท ตลาดพิซซ่า 9,000 ล้านบาท ตลาดแฮมเบอร์เกอร์ 8,200 ล้านบาท จากตัวเลขนี้กำลังบอกเราว่า หากใครสนใจสามารถมียอดขายในตลาดไทย และตลาดไก่ทอดมากที่สุดจะมีโอกาสเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งมากกว่าตลาดฟาสต์ฟู้ดในเมืองไทย